คำที่อยู่กระดานบูรณาการเป็นคำอ่านหนึ่งถึงเก้า ศูนย์ และสิบนะครับต่อไปนี้ จะเก็บคำเหล่านี้และจะให้นักเรียนเรียงตามเลขที่เลขที่หนึ่งออกมาชี้คำแรกครับ ออกมาเร็วๆครับ เลขที่สอง สาม สี่ต่อไปเรื่อยๆครับชี้ไว้ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับสอง สามเอาสี่แล้วครับห้าว่าไงครับห้าครับว่าไง ห้า ห้าครับห้าครับ หกครับเจ็ด แปด เก้า สิบครับ เอาต่อครับต่อครับต่อ เออเอาได้แปดแล้วครับเอาแถวล่างสีชมพูครับ สิบคำที่สองครับเก้าครับเก้าก่อนครับเด็กชายเก้าถอยไปเก้า เก้าถอยไป เรียงคำไม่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 เด็กชายเก้าไป ชี้คำถัดไปครับ อ้าวเอาว่าไงแม่เข้ามาเข้ามา เอาเอาเก้าเก้าเธอต่อ นี่นี่นี่เธอต่อเลขที่เก้าครับเลขที่สิบต่อเลขที่เก้าครับ เอาเอาเอาไม่เข้าใจต่อต่อต้องไปต่อทางขวาครับเอาสิบครับเลขที่สิบครับ สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดครับมา สิบเอ็ดมาครับมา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 มีสิบเอ็ดคำครับ เอาชี้ไว้เอานิ้วชี้ชี้ไว้ครับ
ก็ไม่รู้ว่านี่
เอาอย่าเพิ่งพูดอะไรครับ เราก็ต้องสะกดเอาครับ เอาจริงๆคำเหล่านี้นะครับมีตัวสะกดมีวรรณยุกต์เด็กป .หนึ่ง ซึ่งเรียนยังไม่ถึงยี่สิบวัน เขาอาจจะอ่านคำเหล่านี้ไม่ได้แต่ถ้าอ่านจากการจำเขาก็จะพออ่านได้นะครับอ้าวฟัง อ่านเรียงตามเลขที่ คนแรกอ่านก่อนหาหน้ามาแล้วก็เก็บนะครับอ้าวเธออ่าน อ่านเป็นคำครับอ่านเป็นคำเลยได้ไหม
กอแอโด
เป็นการสะกดครับอ่านเป็นคำออกเสียงครั้งเดียวครับ
แปด
แปดครับเก็บครับเก็บเอาต่อไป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  ว่าไงว่าไงแม่คนนี้นี่นะนี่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 หาหน้ามาหาหน้ามาลูกหาหน้ามาอ่านครับ ไม่ได้ครับเอาเธออ่าน
ห้า
เอาชี้ไว้ก่อนนะครับเอาเธอเก็บไปเก็บไป เออคนอ่านไม่ได้ชี้ไว้ก่อนอ่าน
สอง
สองครับเก็บครับ
หกครับ
เก็บครับ
ศูนย์ครับ
เก็บครับ
สิบครับ
เก็บครับ
สาม
เก็บครับ
หกครับ
โอ้ยไม่หอนออึงอครับ อ่านอ่านอ่าน ไม่ได้เอาเอาต่อไปเธออ่าน
สี่ครับ
เอาสี่เก็บครับ เอาขออีกหนึ่งคนครับ ขอหนึ่งคนมาไปอ่านคำสุดท้ายให้หน่อย
เจ็ดครับ
เอาเจ็ดครับเอาว่าไงสองคนอ่าน ก็เอาเกาไม้
ฟังไป
เอาเก็บครับได้หนึ่งคะแนนแน่ คำอยู่ตรงนี้ไปไหนล่ะเด็กชาย คอมฟอร์ต คอมฟอร์ตเมื่อกี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร
ไม่ได้อ่าน
หอนออึงอหนึ่งไม้เอก อ่านว่า เอาเพื่อนบอกอยู่ทำไมไม่พูดตามล่ะครับหอนออึงอหนึ่งไม้เอก เออก็พูดตามเพื่อนได้หนึ่งคะแนนนะครับครับนี่คือ นะครับวิธีการสอนแบบสื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้เอาเข้าที่เข้าที่ครับเธอเข้าที่ครับนิ้วเข้าที่แม่ นะครับเด็กก็มีความแตกต่าง กันนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือเครื่องมือ กรองคุณภาพของผู้เรียน ได้ดีกว่าเอกสารหลายร้อยพันเท่านะครับ นะครับถ้าไปยึดแต่เอกสารเป็นที่ตั้ง นะครับไม่นะครับไม่ เราต้องดู ภาพรวมจริงๆของผู้เรียน นะครับถือว่าสื่อไร้ชอล์กกรองผู้เรียนได้ นะครับได้ถูกต้องได้ จริง ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย